หน้านั้นเคยมีพูดถึงบ้างอะไรบ้างเพราะยังไม่มีการร้องเรียนอะไรเข้ามานะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนศาลศาลประทับรับฟ้องเข้าไปแล้ว <laughs> นะครับเราเป็นองค์คณะผู้พิพากษานี่มันพูดไม่ได้นะครับขอท่านอย่าถามเลยนะครับ เขาก็เชิญครับคือ เมื่อวันพุธเนี่ยก็ทางรายการคุณหนุ่ม รายการคุณหนุ่ม ที่ช่องสามนะครับ รายการโหนกระแสเชิญไปออกรายการก็ไปไม่ได้มันติดประชุมนะครับต้องขอโทษ หลายๆช่องด้วยนะครับที่เชิญมานะครับคือไปไม่ได้เลยนะครับ มันไปไม่ได้เลยมันเป็นช่วงที่ มีการประชุมกลตลนะฮะก็จะไปบรรยายได้ก็จะไปบรรยายให้กับทางวิไลการปกครองนะครับของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ไปบรรยายให้กับหน่วยราชการอย่างเงี้ยก็ต้องลาขออนุญาต